ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลทุกคน วันนี้นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เราจะเรียนเสริมประสบการณ์ตัวเราค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า สี่สิบสาม อ่าเราจะเรียนเรื่องเด็กดีกราบพระนะคะ เด็กๆ กราบพระนะคะ หนูกราบพระ พระให้พร สอนทำดี เวลาเรากราบพระเราก็จะต้องเอาทำยังไงคะ พนมมือขึ้นมา เอามือเนี่ย จดลงที่ศีรษะ แล้วก็กราบลงไปนะคะ เด็กๆลองฝึกทำดูที่บ้านนะคะ อ่า เด็กๆฝึกดูแล้วใช่ไหมคะ ทำได้เนาะ ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพด้วยนะคะ ระบายสีให้สวยงาม แล้วให้เด็กๆส่งรูปภาพมาให้คุณครูนะคะ อ่า ต่อไป กิจกรรมเสริมประสบการณ์เสร็จแล้ว ให้เด็กๆเตรียมใบงานขึ้นมาเลยค่ะ ใบงานวันนี้ ก็คือใบงานรูปพ่อในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ เด็กๆ อ่า เด็กๆดูก่อน สัญลักษณ์ของวันพ่อคือดอกรวงผึ้ง อ่า พันไม้ประจำพระองค์ในรัชกาลที่สิบนะคะ อ่า จะมีดอกสีเหลือง สีเหลืองเนี่ยก็เป็นสีที่ตรงกับวันพระราชสมภพ ก็คือเป็นสีที่ตรงกับวันเกิดของพระองค์นะคะ พระองค์เกิดวันจันทร์ก็คือสีเหลืองค่ะ ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพดอกรวงผึ้งตรงนี้นะคะ ให้เป็นสีเหลืองทั้งหมดเลยนะคะ อ่า ในหลวงรัชกาลที่สิบ เกิดวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด นะคะ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ดอกของพระองค์คือดอกรวงผึ้งเนี่ย จะเป็นดอกสีเหลืองบานสะพรั่งในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมเลยนะคะ อ่า ให้เด็กๆระบายสีพระองค์ แล้วก็ระบายสีดอกรวงผึ้งให้สวยงาม แล้วส่งรูปภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลทำผลงานและส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ